มาถึงสนามส้มแล้วครับกำลังจะไปซ้อม วิ่งยาว ก็ไม่ยาวมากนะ ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะวิ่ง รอบละ ห้า กิโลเมตร รอบศาลากลางจังหวัดนะครับ โดยใช้รองเท้าทั้งหมด สาม คู่นะครับ คู่แรกจะเป็นคู่นี้ก่อนนะ Unpause Atlas นะครับ สีดำ ห้า กิโล คู่นี้ก็นุ่มดีนะ ตามด้วยคู่นี้นะครับ Topo Athletic ตัว Phantom ทู ตัวนี้ drop ห้า มิล อืม น่าจะใส่ดีเลยนะ แต่ตัวนี้ไซส์ สิบจุดห้า นะครับ เล็กกว่าที่ใช้ปกติ แล้วก็คู่ปิดท้ายจะเป็นคู่ที่น่าจะสบายมากๆเลยนะครับ มี heel clip ตรงนี้ด้วยเหมือนกันกับตัว Topo นะครับ ก็คือ Endorphin Shift ทู แก้เบื่อดีนะ ใช้นี่ด้วยสายคาด เอช ไอ เอ็ม Pro สามสิบ องศาตอนนี้ ตอนเช้ามันก็เย็นดีนะแถวนี้ แต่ว่าตอนเย็นมันร้อนนิดนึงนะครับ มี Pocari Sweat แช่เย็นมาด้วยนะวันนี้ ไอเทมพิเศษ ทูทอม ตรงขาตรงนี้ผมก็เสียดสีนะ ตรงตรงตรงขาคนขาหนีบนะครับ มีเจลด้วย ดีเวอร์ วางไว้บนรถนะ มินนี่ฟังเพลงด้วย ชิวๆอ่ะ คุณเนะเป็นไงบ้าง วันนี้ซ้อมอะไรเนี่ย
Easy
easy
กำลังจะใส่รองเท้า
เย่เจอกันครับ
บ๊ายบาย
ไปแบบสบายๆนะวันนี้ คิดว่าจะวิ่ง easy นะครับ pace อะไรก็ pace นั้นแหละนะ ชมวิว Unpause อ่ะก็เป็นรองเท้าที่วิ่งง่ายนะครับ วิ่งสบายๆดี นุ่มดีนะครับ จะมีแผ่น carbon plate น่าจะเป็น carbon shank รองอยู่กลางเท้า สั้นๆนะครับ วิ่งไปมันหลังๆมานี้ก็เริ่มรู้สึก ถึงเหมือนกันนะ คล้ายๆกับว่ามัน ช่วยประคอง ให้มันแบบ มั่นคงนะครับ ก็จะเป็นการเสริมความมั่นคงโดยการใช้ คาร์บอนแผ่นคาร์บอน <laughs> วิ่งก็ไหลๆดี นุ่มๆเท้า ห้าศูนย์สาม ครับโลแรก แต่รองเท้า Unpause อะมันจะ บางๆนะ เวลาวิ่งแล้วมันจะแบบ เหมือนสัมผัสถึงที่พื้นเลยอะครับ คือ เนื่องจากว่าตรงโฟฟุตเวลาเราลง มันมันกดลงไปอีก โฟมมันนุ่มอยู่แล้ว มันก็เลยกดลงไปอีก ก็ทำให้มีความรู้สึก ถึงพื้นถนนนะ ค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะในวันนี้ที่ วิ่งบนพื้นคอนกรีตนะ คอนกรีตเลย อากาศก็ดีนะ แต่ยังมีแดดอยู่นะครับ ตอนนี้ห้าโมงเย็น พูดถึงงานบางแสนนิดนึงนะ วันนั้นมันร้อนจริงๆนะ ร้อนประมาณเนี้ยครับ แต่เป็นตอนเช้า มัน ตีสี่ก็ ออกวิ่งไปนะครับ ที่สองสามโลแรกก็รู้สึกเหมือนเหมือนว่าอุ่นขึ้นมา อุ่น อุ่น เร่งเพจไป สี่จุด สี่จุดสอง สี่จุดสาม นะครับ เสร็จแล้วมันก็เหมือนกับ มันก็เร่งไม่ขึ้นนะ คือถ้าไปต่อ มันก็จะ เครื่องมันก็จะร้อนมาก แล้วก็ต้องคุมไว้นะครับ คิดว่าถ้าเจอที่บางแสนสี่สิบสองแบบนั้นนะ ต้องวิ่งแบบสบายๆไปเลย <laughs> เน้นชิวๆ แต่งานหน้าที่จะไปที่ ดอกฝ้าย สัปดาห์นี้ คิดว่าจะวิ่งเร็วหน่อยนึงนะครับ <laughs> กำลังวางแผนอยู่ ต้องปรับตัวตรงนี้ละ เดี๋ยวจะได้กลับไปเปลี่ยนรองเท้าอีกคู่นะครับ สำหรับ Unpause Atlas ก็วางขายแล้วนะครับ สามารถที่จะสั่งจองได้ที่หน้าเพจ Unpause นะครับ Running เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีทั้งหมด สี่ สีนะ เดี๋ยวเรื่องไซส์เรื่องสีอะไรก็เข้าไปส่องที่เพจเขาได้นะครับ ก็ราคา น่ารัก <laughs> น่าจะมีติดบ้านไว้สำหรับคนที่อยากลองนะครับ แบรนด์ไทย คู่นี้ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะถามว่า feel มันเป็นยังไงนะครับ คือคนหน้าเท้ากว้างนี่ใส่ได้ รองเท้าเนี่ยเบามากเลยนะครับ สำหรับ Unpause แล้วก็ รอบขาทำได้เร็ว Feeling การลงเท้ามันจะคล้ายๆกับ Pegasus Turbo หนึ่งนะครับ ของ Nike อ่ะผมว่าคล้ายๆกันเลย ก็ไหลๆไปเรื่อยๆนะครับ feel แบบ ไม่ได้มีการดีดเด้งอะไรช่วยเหลืออะไรเลย เบาๆแต่เบากว่า Pegasus นะ นิดนึงนะครับ นี่ก็วิ่งประมาณ pace ห้าต้นๆเข้าโลที่สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนรองเท้าละ ไป พอพระอาทิตย์เริ่มจะตกก็ อากาศก็เย็นขึ้นนะในช่วงนี้นะครับ ต้นกุมภา ที่จังหวัดอำนาจเจริญ ยังหนาวอยู่นะ สบายๆเลยนะครับ จะถึงสนามส้มละ ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนรองเท้า เป็นคู่ Topo Athletic Phantom ทู นะครับ ตัวนั้นก็จะเป็น แนวแบบ Easy Recovery นะ อันนั้นยังไม่เคยลองใส่วิ่งเลยนะ วันนี้จะเป็นการวิ่งครั้งแรก นะครับ ดูซิว่า feel จะเป็นยังไง ห้ากิโลเมตรครับ กดหยุดไว้ก่อนนะ เปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับ อันนี้ลดไซส์มาเป็น สิบจุดห้า นะครับ หรือว่า ยี่สิบแปดจุดห้า ก็จะชนนิดนึง แต่ว่าผมว่ามันก็น่าจะได้นะ ถ้าเราวิ่งไม่ได้เร็วมาก ก็ไม่ได้วิ่งไกลมากนะครับ เน้นกระชับ เพราะว่าตัว Topo อ่ะ ด้านหน้าตรงเนี้ย มันจะค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับ ตรง toe box แล้วก็ส้นเท้าเนี่ยน่าจะแข็งแรงเลยตัวเนี้ย เพราะว่า มันมีการเสริมตัวคลิปด้านหลังสีเหลืองๆตัวนี้ด้วย เปลี่ยน feel เลยอะ แบบ firm firm ปึ๊บปึ๊บเลย แน่นๆเลยนะครับ ก็ดีนะ ไหลๆดี สบายเท้าดีนะ Topo ก็ มีความมั่นคง มากกว่าคู่ Unpause เยอะมากๆเลยนะครับ มันคงจะเทียบกัน ในเรื่อง feeling แบบนั้นไม่ได้สักทีเดียวนะ เพราะรองเท้ามัน มันจะอยู่คนคนละกลุ่มนะครับ <laughs> ผมว่ามันก็แล้วแต่คนชอบนะ ใน feel ของ Topo ก็คือว่า มันหนึบเลย แล้วก็ หนานุ่มนิดๆ มีความ firm มีความมั่นคงสูงมาก มีความมั่นคงใน การวิ่งที่ดีเลิศจริงๆนะครับ สำหรับรองเท้าของ Topo นะครับ มันจะแบบ หนึ่ง <laughs> นิ่งๆเต็มๆเท้าดี แต่ทำความเร็วก็คงจะยากนะ เพราะว่าเป็นรองเท้ากลุ่มที่ ไม่ใช่กลุ่ม racing นะ เป็นกลุ่ม easy สบายๆสำหรับ Phantom ทู เหมาะสำหรับ มือใหม่นะ คนที่เท้าอ้วน เท้าใหญ่นะครับ ก็ใส่ได้ดี คนที่มีน้ำหนักเยอะ ก็ใส่ได้ดีนะครับ วิ่งสบายๆ ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพลินๆ <laughs> เป็นรองเท้ากลุ่มเพลินๆ เดี๋ยวไปอีกห้าโลนะครับ กับ Topo Athletic Phantom ทู เฉลี่ยรวมประมาณ ห้าศูนย์แปด heart rate ก็อยู่แถวๆหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่รอบขาช้ามากเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ระยะก้าวประมาณ หนึ่งเมตร สิบสามเซนนะครับ ก็ สบายนะ เรื่อยๆดี แต่ข้อแตกต่างระหว่างรองเท้าสองคู่เมื่อกี้นะครับ คู่เนี้ย กับคู่เมื่อกี้ ก็คือคู่นี้ใส่มาแล้ว มันก็ มันจะอุ่นเท้าขึ้นมานิดนึงทันทีเลยนะ เพราะว่าตัว Unpause อ่ะ มันค่อนข้างบาง บางแล้วมันก็เลย ระบายอากาศดี คู่นี้เนี่ย ถ้าวิ่งไปนานๆ ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันจะร้อนเท้าขึ้นมามากแค่ไหนนะครับ แต่เรื่องความมั่นคงความ ความแน่นนะเวลาลงเท้าแบบ ลงพื้นแบบบุบบุบบุบ ลงพื้นได้ดีกว่า แบบมั่นคงอะ ไม่โคลงเคง Unpause มันยังมีจังหวะที่มันโคลงเคงนิดๆนะครับ แต่ก็ จัดอยู่เป็นกลุ่ม รองเท้า easy เหมือนกันอะผมว่าแล้วแต่ใครจะชอบ ว่าจะชอบ feel แบบไหน ส่วนคู่นี้ก็ ราคาเปิดตัวอยู่ ห้าพัน กลางๆนะครับ แต่ว่า Topo Athletic Thailand ก็มีลดราคาตลอดเลย ทักไปที่เพจได้ นะ น้องๆเซลล์ก็ใจดี น่าจะมีลดตลอด เวลาไปออกบูธนะครับ อย่างคู่นี้ตอนออกบูธงานบางแสนยี่สิบเอ็ดอ่ะ ก็ ลดเยอะเหมือนกันนะ ผมทำคลิปไปด้วย สวัสดีครับครับ วันนี้มาที่บูธ Topo Athletic ครับ ตัวนี้เนี่ยมี โปรโมชั่น โปรโมชั่นลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ รองเท้าที่เป็นแบบ Natural Run นะครับ เป็นรองเท้าที่ใส่สบายนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น drop แบบต่ำๆหน่อยนะ ห้า มิลจนถึงแบบ zero เลยเนาะคุณหมายนะครับ วันนี้ตัวที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็คือตัว
Phantom
รุ่น Phantom ทู นะ drop ห้ามิล เป็นรองเท้าที่มีตัวคลิปตัวนี้ด้วยนะ เป็น heel counter จะมีคลิปนะครับ ใส่สบายเลยตอนนี้รู้สึกแบบอยากไปวิ่ง
อืมสีสวยเลยค่ะ
นะครับ ราคาตัวนี้เปิดตัวที่ ห้าพันสี่ร้อย
ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบ บาทนะครับ ก็ตามนั้นครับ ไปไปต่อ ออกวิ่งแบบนี้มันก็เพลินๆดีนะ <laughs> ฟังเพลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ เอารองเท้ามาเปลี่ยนหลายๆคู่ <laughs> แก้เบื่อดี ผมก็ทำแบบนี้บ่อยๆนะ บางทีอยู่บ้านก็ทำแบบนี้นะ แบบ วิ่งลู่ไฟฟ้าที่บ้านอ่ะสามสิบโลอ่ะ เปลี่ยนรองเท้าห้าคู่ก็มี เปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือคือแบบ มันก็แก้เบื่อได้เยอะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดกล้ามเนื้อ บางทีมันก็ช่วยได้ จะได้ไม่แบบซ้ำๆเกินไปนะครับ บางทีรองเท้าบางคู่เราไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้อะ เราก็จะอยากใช้แต่คู่ที่เราวิ่งได้ดีอะ แบบอยากใส่แต่ Next Percent อยากใส่แต่ Alpha อะไรเงี้ย มันก็พังเร็วใช่ไหม มีรองเท้าหลายๆคู่ ก็น่าจะเอามาหมุนเวียนใช้ให้หมดนะครับ มาได้ครึ่งทางของ เซตสองนะครับ สองจุดห้า โล ผมว่าคู่นี้มัน มีการขยับเท้าได้ดีนะครับได้เยอะ คือ toe box มันกว้าง นิ้วเท้าขยับได้เยอะ ทำให้มัน มีความแบบสบาย สบายนิ้วเท้ามาก ทำความเร็วก็ได้นะ เมื่อกี้ลองวิ่งประมาณ pace สี่ปลายๆก็ได้อยู่ตอบสนองดีนะครับ รองเท้าเหมือนมีโครงสร้างด้านในนิดๆนะ มัน เหมือนกับคืนตัวนิดๆเหมือนกันนะ ผมว่าเขาน่าจะใส่อะไรที่มันแบบ เป็นแผ่นแชงหรืออะไรสักอย่างอยู่ด้านในนะครับ ดีเหมือนกันนะ เหมือนเด้งนิดๆไหลๆ เดี๋ยวกลับตัวตรงนี้อีกแล้วนะครับ ที่เดิม วิ่งนี้ก็ สนุกกว่าที่คิดนะ ไหลๆเพลินๆเลย ตัว Phantom ทู ของ Topo นะครับ น่าจะทนดีด้วย ก็ฝากแบรนด์ Topo ด้วยนะครับ <laughs> แบรนด์น้องใหม่ ก็ไม่ใหม่มากแล้วแหละแต่เพิ่งก็มาขายในเมืองไทยได้ไม่นานนะครับ ช่วงนี้มีกิจกรรมด้วยกันบ่อย คู่ต่อไป หยุดไว้กันนะ ตัว Topo ก็ดีนะ มัน นิ่มดีครับ นุ่มเท้าดี ไม่มีปัญหาเลย วิ่งเพจห้าต้นๆ สบายๆ เมื่อกี้นะครับ คู่ต่อไปจะเป็นตัว Endorphin Shift แต่เดี๋ยวผมจะไม่ได้เอากล้อง GoPro ไปด้วยแล้วนะ เพราะว่ามันมืดแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ไปวิ่งมาที่ รอบๆศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ รอบสุดท้ายจะเป็นรองเท้าคู่นี้นะครับ Endorphin Shift ทู ซึ่งก็จะมี review แล้วนะครับ มี review แล้ว ไปดูกันได้นะครับว่าสเปคของรองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่า feeling นะครับของการวิ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะของ อรองเท้าที่ทำความเร็วได้ง่ายกว่าสองคู่แรกนะครับ คู่นี้วิ่งออกไปได้เร็วได้ง่ายกว่า แต่ว่าก็จะมีความสูงที่สูงกว่า แล้วก็จะ มันเหมือนกับมันหน้าเท้ามันจะแคบกว่าตัวของ Topo นะครับ แล้วก็ตัวของ สองคู่นี้นะ อันนี้ก็คือ Unpause Atlas ใช่ไหมครับ ที่ใช้วิ่งคู่แรก แล้วก็ Topo Athletic ตัว Phantom ทู นะครับ ซึ่ง คู่นี้หน้าเท้ามันจะออกแนวจะแคบกว่านิดๆนะฮะ ก็จะบีบกว่านิดๆ แต่ก็ใส่แล้วก็กระชับดี กระชับดีกว่าทั้งสองคู่นี้นะครับ ทำไมถึงเอารองเท้าสามคู่นี้มา ใช้ในการวิ่งยาวในเมื่อวานนี้นะครับ ก็เพราะว่ารองเท้าจะจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นรองเท้าแบบวิ่งสบายๆนะครับ easy แล้วก็สามารถที่จะวิ่งไปได้ทุกๆวันโดยที่มีการปรับเปลี่ยน รูปแบบของการวิ่งที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็คือเน้นสบายแล้วก็ความเร็วที่ไม่ได้เร็วมากนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กลับมาเก็บระยะเพื่อที่จะไปงานมาราธอนที่บางแสน สี่สิบสอง นะฮะในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเนาะก็ เลยยังมีตารางของการฝึกซ้อมที่วิ่งค่อนข้างที่จะ ยาวนะครับในสุดสัปดาห์แล้วก็กลางสัปดาห์ คือของผมเนี่ยมันจะมีการวิ่งที่ ยาวๆแบบ สิบห้า กิโลเมตรเนี่ยไม่ยาวถึง ยี่สิบ นะประมาณกลางๆผมเรียกว่า medium long run นะครับจะอยู่ที่ช่วงวันพุธ ทุกพุธเลยนะครับแล้ววันอาทิตย์ก็จะเป็นวิ่งยาวแบบ สามสิบ กิโลนะครับเฉลี่ยนะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรในวันอาทิตย์นะครับช่วงนี้ แล้วก็กำลังจะไป เป็นการ test half marathon นะครับก็เป็น ครั้งที่จะต้องทำความเร็วแล้วนะครับสำหรับงานที่ดอกฝ้ายบานที่จังหวัดเลยนะครับในระยะ half marathon นั่นเองในวันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งใช้วิ่งครั้งแรกนะครับ ตัวนี้ก็ review ไปแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้จับมาใช้อีกเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าหมุนเวียนไปใช้คู่อื่นๆอยู่ ส่วนคู่นี้ก็คือห่างหายไปนานมากนะครับก็ได้ feeling ของความมั่นคงมาเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยในรองเท้าสามคู่นี้สามารถที่จะ พูดคุยทักทายกันได้ครับแล้วพบกันใหม่ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ